เบล เบล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดถึง 7 ข้อดีของการที่นำแมวจรมาเลี้ยงค่ะ ก็สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราทำค่ะ ก็จะเป็นคลิปวิธีในการนำแมวจรมาเลี้ยงค่ะ เพื่อนๆที่มีไอเดียหรือมีความคิดที่จะอยากนำแมวจรมาเลี้ยงเนี่ยสามารถไปย้อนดูได้นะคะ เสร็จแล้วก็มาดูคลิปนี้กันต่อเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะได้เพื่อนที่ซื่อสัตย์และก็สามารถเข้ากับเราแล้วก็อยู่กับเราได้ค่ะ น้องแมวจรนะคะ อาจจะเคยอยู่โลกกว้างมาก่อน อาจจะเคยเจอสิ่งไม่ดีหรือทั้งดีต่างๆมามากมายค่ะ แล้วก็เขาเนี่ยอาจจะไม่เคยเจอใครที่ให้ความรักกับเขาอย่างจริงๆนะคะ เมื่อเราเอาเขามาเลี้ยงเนี่ยแล้วเรามอบความรักให้กับเขานะคะ สุดท้ายเนี่ยเขาก็จะเห็นเราเป็นเพื่อน อาจจะเห็นเป็นนาย แต่คิดว่าแมวน่าจะเห็นเราเป็นเพื่อนมากกว่าค่ะ อาจจะเป็นทาสนะคะ แล้วเขาก็จะดีกับเราค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยแมวจรนะคะ มีลักษณะนิสัยส่วนมากนะคะ ไม่ใช่ทุกตัวก็มักจะขี้อ้อนค่ะ แต่ก็มีบางตัวนะคะที่กบฏค่ะ เลี้ยงไปยังไงก็คือไม่เชื่องนะคะ เพื่อนๆอาจจะต้องเผื่อใจไว้หน่อยค่ะ ไม่ใช่ว่าแมวจรเนี่ยจะเชื่องแล้วก็อ้อนทุกตัวค่ะ อย่างที่2นะคะ ก็เป็นการฝึกความรับผิดชอบค่ะ เมื่อเรานะคะมีอีกหนึ่งชีวิตที่ต้องเลี้ยงดูค่ะ เราก็จะมีความรับผิดชอบมากขึ้นอัตโนมัติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการที่จะต้องดูแลเขานะคะ ไม่ว่าค่ากินค่าอยู่ ค่ารักษายามเจ็บป่วย ค่าวัคซีนต่างๆค่ะ เวลาที่เราจะไปไหนมาไหนเนี่ย เราก็จะต้องคิดแล้วนะคะ เผื่อเขา เอ๊ะ เขาจะอยู่ไง เขาจะอยู่ได้ไหม หรือเอ๊ะ หรือเอาไปด้วยดีหรือเปล่านะคะ อย่างแมวที่เราเลี้ยงเนี้ยค่ะ เวลาเราไปไหนนะคะ ถ้าเกิดภายในประเทศเนี่ย เราก็จะพยายามเอาน้องไปเที่ยวด้วยค่ะ เหมือนอยากให้น้องเนี่ยไปเจอโลกใหม่ๆ ไปเจอโลกบ้างค่ะ แล้วก็นะคะ เรียกได้ว่าการที่เราเลี้ยงแมวหนึ่งตัวเนี่ยทำให้เรานะคะ เป็นคนที่ดีขึ้น มีความรับผิดชอบต่อตัวเอง แล้วก็ต่อสิ่งที่ดูแลมากขึ้นค่ะ อย่างที่3นะคะ เราสามารถมีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินค่ะ เพื่อนๆนะคะ ที่อยากเลี้ยงแมวสักตัวเนี่ย พวกแมวพันธุ์นะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายแบบค่าตัวน้องค่ะ ที่ค่อนข้างสูงค่ะ เริ่มตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนค่ะ การที่เพื่อนๆนะคะนำแมวจรมาเลี้ยงเนี่ย ก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ไปได้ค่ะแต่ว่าเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะว่าการเลี้ยงแมวทุกตัวเนี่ยสุดท้ายเราก็จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเรื่อยๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่ากิน ค่าอยู่ ค่ากระบะทราย ค่านม ของเล่น รวมไปถึงถ้าเกิดน้องป่วยเนี่ยเราก็ต้องดูแลรักษาตามความเหมาะสมค่ะ วัคซีนประจำปีก็อย่าได้ขาดค่ะ รวมทั้งนะคะแมวจรเนี่ยค่าหยด เขาเรียกหยดหลังคอค่ะไอ้พวกกันเห็บหมัดพยาธิหนอนหัวใจเงี้ยค่ะก็จะต้องหยดเป็นประจำนะคะ โดยช่วงแรกเนี่ยอาจจะต้องหยดบ่อยๆหน่อยค่ะ เพราะเราไม่แน่ใจว่าที่ตัวน้องเนี่ยมีหมัดหรือเปล่านะคะ ที่หยดหลังคอนะคะ ทางเราก็ใช้เป็นประจำเหมือนกันค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ของที่เราใช้นะคะ ไว้ข้างล่างค่ะ ข้อ4นะคะ ช่วยลดปัญหาแมวจรจัด ที่อยู่ตามท้องถนนได้ค่ะ ก็คือเมื่อเรารับแมวจรมาเลี้ยงใช่ไหมคะเขาก็จะอยู่กับเราอยู่ในบ้านของเรา เขาไม่ได้ออกไปเพ่นพ่านแล้วก็เกิดลูกแล้วก็เกิดแมวจรขยายพันธุ์มากขึ้นค่ะ เมื่อเรานำน้องแมวจรมาเลี้ยงนะคะ ก็ช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะก็จะแนะนำให้เพื่อนๆทำหมันน้องแมวจรค่ะ เพราะว่าการทำหมันเนี่ยเป็นการแก้ปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องอยากหนีเที่ยว หรือว่าน้องติดสัตว์แล้วก็รู้สึกแบบไม่สบายตัวอย่างเงี้ยค่ะ รวมทั้งนะคะ ป้องกันโรคต่างๆที่อาจเกิดขึ้นจากการไม่ทำหมันในอนาคตได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อดีของการเลี้ยงแมวจรก็คือ ช่วยกล่อมเกลาจิตใจให้เรากลายเป็นคนที่อ่อนโยนขึ้นค่ะเมื่อเราเลี้ยงแมวนะคะ แมวเนี่ยเขาก็จะอ้อนเราใช่ไหมคะ อาจจะทำตาแบ๊วๆใส่ หรือที่เพื่อนๆเนี่ยชอบเรียกกันว่าตาลำไยค่ะ ตอนกลางคืนเขาจะแบบจ้องเราด้วยความบ้องแบ๊วนะคะ แล้วอาจจะอ้อนเรามาซบเราบ้าง มาถูตามขานะคะ ไม่รู้เป็นอะไรนะ ถูอยู่นั่นแหละค่ะ ถูจนขนนะคะ บางทีจะไปทำงานใส่กางเกงสีดำนะ โอ้โห ไม่ได้ไปเขาต้องมานั่งรูดออก อันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะ ยิ่งเลี้ยงนะคะ แล้วก็จะยิ่งหลงรักน้องแมวค่ะจนสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆอาจจะกลายเป็นทาสน้องโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ อาจจะสรรหาของเล่นต่างๆนะคะ ที่ซื้อมาให้แพงแค่ไหน โอ้โห เก็บเงินเงินเดือนออกปุ๊บซื้อปั๊บ อ้าว สุดท้ายแมวไม่เล่นนะคะ แมวเล่นแค่ถุงก๊อบแก๊บกับอะไรคะ กล่องลังที่มาจากพัสดุค่ะที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ แต่เราก็ยังคงสรรหาของเล่นมาให้น้องอย่างเรื่อยๆค่ะ ก็สรุปได้ว่าการเลี้ยงน้องแมวนะคะทำให้เราเป็นคนดีขึ้น มีความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็มีจิตใจที่อ่อนโยนขึ้นค่ะ อย่างที่6นะคะ การที่นำแมวจรมาเลี้ยงเนี่ยถือได้ว่าเป็นการทำบุญช่วยสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยากค่ะ เนื่องจากว่าน้องแมวนะคะ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยเขาแบบอยู่ตามท้องถนนใช่ไหมคะ เขาก็จะหิวหาอาหารได้ยากนะคะ อาจจะไม่ได้มีคนให้อาหารเขา วันๆนึงเนี่ยก็อาจจะต้องไปร้องขออาหารจากคนต่างๆมากมายนะคะ รวมถึงอาจจะโดนทำร้ายด้วยค่ะ ไม่ว่าจากสัตว์หรือว่าจากมนุษย์ใจร้ายบางคนนั่นเองค่ะ การที่เราเอาเขามาเลี้ยงเนี่ยเขาก็จะได้รับชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ต้องร้องขออาหารจากคนอื่นอีกต่อไปค่ะ เราก็จะมอบให้เขาด้วยความรัก และสุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้ความรักจากน้องกลับมาค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ การนำแมวจรมาเลี้ยงเนี่ยสามารถบำบัดความทุกข์ให้กับคนเราได้ค่ะ ก็คือบางทีนะคะเราอาจจะเหงาใช่ไหมคะน้องแมวเองก็เหงาแล้วก็ไม่มีคนดูแลเหมือนกันค่ะ พอเรานะคะมาเจอกันเราก็อาจจะสร้างความสุขใหม่ๆให้ซึ่งกันและกันค่ะ รวมทั้งนะคะ บางทีเราเศร้าหรือว่าเรามีเรื่องเจ็บปวดมาจากสิ่งต่างๆนะคะ การมากอดน้องแมวหรือว่าแบบเล่นกับน้องแมวเนี่ยก็ช่วยทำให้เรานะคะผ่อนคลายสบายใจมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงนะคะยังไงค่ะเขาก็จะไม่มีวันที่จะทำร้ายเราค่ะ ยกเว้นบางทีแบบเขาอาจจะตบเราบ้างนะคะ แต่คิดว่าโดยเจตนาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่ทำให้เราเลือดออกหรือว่าเจ็บปวดค่ะ ก็สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงนะคะ นอกจากข้อดีที่มากกว่าที่เราพูดไปนะคะ คิดว่าก็ยังมีอีกเยอะแยะเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ข้างล่างเลยนะคะ ยังไงทางเราจะพยายามตอบกลับแล้วก็คุยกับเพื่อนๆให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ แมวไม่อยู่บ๊ายบายเองค่ะ
でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めて。